สวัสดีครับคนที่เกิดราศีลัคนาราศีตุลนะครับประจำช่วงปักหลังเดือนพฤศจิกายนนะครับภาพรวมนะฮะถือว่าหลายสิ่งหลายอย่างนะครับผมนะมีมุมที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับในทุกๆเรื่องครับเพราะฉะนั้นครับในจังหวะตอนนี้นะฮะไม่ว่าคุณจะมองหาโอกาสอะไรก็ตามทีนะฮะ แล้วคุณตั้งใจทำเรื่องนั้นครับคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จครับในมุมโหราศาสตร์นะครับดาวตัวแทนเกี่ยวกับดาวประจำตัวของคุณนั้นนะฮะมีตำแหน่งครับเขาเรียกมหาจักรครับมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้อะไรจะต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงเออนี่คือคำกรเพราะฉะนั้นบุกบั่นทำมาหากินตั้งใจวิริยะอุตสาหะเป็นเครื่องนำพานะครับมุมของความสำเร็จในเรื่องของการดำเนินชีวิตมีอย่างเต็มเม็ดนะเต็มเปี่ยมอย่างแน่นอนครับอาจารย์ผู้ขอการันตีครับคราวนี้ครับถ้าเรามามองภาพรวมอย่างอื่นล่ะนะครับจริงๆแล้วครับอย่างที่อาจารย์บอกครับตอนต้นคลิปครับคือดาวประจำตัวมีกำลังที่ดีครับเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับมีแรงฮึดมีแรงฮึดสู้นะครับไม่ว่าคุณจะมีอุปสรรคอะไรก็ตามทีคุณสามารถที่จะนะพุ่งชนนะฮะปัญหาหรือแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านั้นให้ผ่านพ้นไปได้ครับเพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับเนื้องานของคุณนะครับค่อนข้างที่จะโดดเด่นครับในช่วงปัจจุบันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นอยู่ในองค์กรนะฮะหรือว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวนะครับช่วงนี้นะมีความขมักเขม้นอยู่แล้วนะครับการงานก็มีมุมของการรุดหน้านะฮะในช่วงปลายปีนี้นะครับแล้วก็เป็นจังหวะชีวิตที่ดีด้วยถ้าใครมองหาโอกาสใหม่ๆเรื่องของการงานนะครับบางคนบอก เบื่อนะอยากทำอะไรของตัวเองนะครับก็สามารถที่จะทำได้นะฮะถ้าคุณมีความรู้กับสิ่งต่างๆเหล่านั้นอย่างช่ำชองแล้วนะครับและประการสำคัญครับในตำแหน่งนะฮะภพการเงินของท่านครับตอนนี้ครับมันมีดาวนะฮะหลายๆดวงกระจุกอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นมันจะมีแหล่งที่มาในเรื่องเกี่ยวกับอะไรรายได้เข้ามาค่อนข้างจะเยอะแต่ไอ้ที่มันกระจุกตรงจุดเนี้ยนะครับในภาษาโหราศาสตร์เขาเรียกมาอยู่เรือนคู่ศัตรูพอมันได้เดบิตเงินเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับมุมในเรื่องเกี่ยวกับเครดิตเนี่ยเงินออกเยอะนะและโดยพฤติกรรมของคนราศีลัคนาราศีตุลเนี่ยนะครับดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยมันเป็นดาวที่เอาไว้ทายเขาเรียกสันสันเฮฮานะและยิ่งช่วงปลายปีปุ๊บเนี่ยนะฮะมุมของการสังสรรค์มันจะเยอะมากกว่าช่วงอื่นถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยหาเงินมาเยอะสักเท่าไหร่มันก็มีโอกาสจ่ายไปเยอะเช่นเดียวกันเท่านั้นนะฮะเอาเหอะไม่เป็นไรอย่างน้อยสุดก็ถือว่าเป็นจังหวะชีวิตที่เสียเงินไปกับความสุขของตัวเองก็ได้ครับผมตามนี้นะครับ ส่วนเรื่องของ ชีวิตส่วนตัวล่ะเป็นอย่างไรบ้างตำแหน่งเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของท่านนะครับในจังหวะตอนนี้นะครับถือว่าใครที่นะฮะมองหาความรักอยู่โหยหาเรื่องของความรักอยู่ก็อาจจะมีมุมที่จะมีเข้ามานะฮะอาจจะเจอเจอกับจากการงานก็ได้นะเป็นเพื่อนร่วมงานกัน นะครับเจอคู่ค้าคู่ขายกันนะก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้หรือพูดคุยนะเรื่องเกี่ยวข้องกับธุรกิจแล้วก็นะมันมีโอกาสปะฉะดะกันต่อไปสร้างอะไรบางอย่าง something อะไรบางอย่างเพิ่มเติมได้หลังจากนี้ไปต้นไปเป็นแบบนั้นครับนี่คืออาจจะเป็นมุมดีสำหรับคนที่เป็นโสดแต่ถ้าคุณนั้นนะฮะมีคู่อยู่แล้วตรงนี้กลับกันครับในมุมของโหราศาสตร์เนี่ยมันแปลว่าไม่ค่อยมีเวลาให้ซึ่งกันและกันครับดาวประจำตัวของคุณนั้นอยู่กับเพื่อนกับฝูงเยอะครับส่วนดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองของคุณนั้นก็อยู่เรื่องของการงานเยอะครับเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะตอนนี้ครับเวลาที่จะสานสัมพันธ์กันนะนะมันอาจจะน้อยไปนิดหนึ่งนะปูไตนะนะถ้าพับเป็ดอย่างนี้นะฮะน้อยไปสักนิดหนึ่งครับเพราะฉะนั้นนะต้องนะพยายามหาท่านะพับเป็ดนะให้เยอะขึ้นมากกว่าเดิมไม่งั้นเนี่ยนะ มันมีปัญหาเรื่องชีวิตคู่ได้นะฮะนี่คือสิ่งที่อาจารย์ต้องเตือนให้ฟังในช่วงปัจจุบันนี้ไม่งั้นเดี๋ยวมันอาจจะไปพับเป็ดกับคนอื่นที่อื่นก็ได้ใครจะ ไม่รู้นะใครจะรู้หรือยังไงมันลำบากแล้วตรงจุดนี้นะครับเอาละนี่คือส่วนของคำพยากรณ์นะฮะอยากรู้เรื่องราวมากกว่านี้นะฮะดูดวงกับอาจารย์เป็นการส่วนตัวนัดหมายอาจารย์ได้ที่ แอส ไซน์ นะครับ horomaster ครับมีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ